เกษตรกรและชาวสวนผู้ปลูกทุเรียนในตำบลนานกกกอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์รวมตัวไปสอบถามและขอให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุตรดิตถ์ตรวจสอบพร้อมขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงกรณีที่ผู้ปลูกทุเรียนกว่า 20 รายไม่สามารถส่งออกทุเรียนได้เนื่องจากมีการระบุว่าสิทธิ์ในการส่งออกถูกใช้ไปแล้ว บรรยากาศที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุตรดิตถ์สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขต 2 กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบว่ามีชาวสวนทุเรียนจำนวนหนึ่งค่ะเดินทางไปติดต่อเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่เรื่องของเอกสาร GAP ที่มีปัญหาอยู่พร้อมกับขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเช็คข้อมูลว่า GAP ที่ถือครองอยู่ยังสามารถใช้ได้ตามปกติหรือไม่โดยมีนายอานนท์มลิพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุตรดิตถ์ชี้แจงกับเกษตรกรถึงความจำเป็นที่ยังไม่สามารถเช็คสิทธิ์ให้ได้ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่กำลังเร่งดำเนินการตรวจสอบแก้ไขแต่ไม่สามารถให้ข้อมูลหรือว่ารายละเอียดกับสื่อมวลชน ด้านนายเฉลานวลศรีใสประธานคณะกรรมการตลาดกลางผลไม้ตำบลนานกกกอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์บอกว่าหลังจากมีประเด็นเรื่อง GAP ของเกษตรกรชาวสวนทุเรียนโดนสวมสิทธิ์บรรยากาศการซื้อขายในโรงรับซื้อก็ค่อนข้างเงียบเหงาค่ะทั้งที่กำลังเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลทุเรียนลับแลโดยเฉพาะหมอนทองที่จะออกสู่ตลาดมากในเดือนมิถุนายน พร้อมกับแสดงความกังวลว่าเกษตรกรที่ยึดการทำสวนทุเรียนเป็นอาชีพก็จะมีรายได้ลดน้อยลงไม่คุ้มกับการดูแลรักษาซึ่งลงทุนไปในช่วงเกือบ1 ปี
ทางคณะกรรมการตลาดก็มีความกังวลมากครับ เพราะว่ากำลังเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลของทุเรียนนะครับ ตั้งแต่สิ้นเดือนนี้ไปก็จะออกเยอะมากครับ ภาคเหนืออุตรดิตถ์นะครับ ทุเรียนอุตรดิตถ์นะครับ จะเริ่มออกแล้วครับ ถ้าเริ่มออกมานี่ถ้าไม่มี GAP รับรองนี่เราจะเอาไปขายให้ใครนะครับ ครับ ครับวันราคาจะตกต่ำแต่ตอนนี้ก็เริ่มตกต่ำไปแล้วนะครับ แต่ก็มันก็ผลกระทบทั้งประเทศครับมันไม่ใช่ที่ตลาดนานกกครับผม
ต้นมีรายงานจากลงที่ตรวจเช็คเอกสารที่นำผลผลิตมาขายค่ะพบว่ามีผู้เสียหายราว 27 คนพื้นที่กว่า 227 ไร่ รวมน้ำหนักทุเรียนกว่า 1,135,000 กิโลกรัมโดยในส่วนของผู้ประกอบการเมื่อไม่สามารถระบุถึงแหล่งที่มาของสินค้าได้ทำให้ไม่สามารถส่งออกได้และต้องขอความช่วยเหลือไปยังเครือข่ายพ่อค้าแม่ค้าห้องเย็นช่วยรับซื้อเพื่อจัดจำหน่ายในประเทศ แม้ราคาที่ขายจะขาดทุนกว่าเท่าตัวก็ตามพร้อมกับชะลอการรับซื้อเพื่อการส่งออกจนกว่าจะได้รับคำชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ